สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top Engineering Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบในรายวิชา Engineering Drawing นะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ เราทำกันถึงข้อ สี่สิบห้า เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันที่ข้อ สี่สิบหก กันเลยครับ ข้อ สี่สิบหก ถามว่าเส้นขนาดใดเขียนอักษรมาตรฐานเทียบกับความสูง ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งทับสิบ ต่อไปข้อ สี่สิบเจ็ด อักษรพิมพ์ใหญ่สูงเท่าไร ข้อนี้คำตอบก็คือข้อสี่นะครับ สิบทับสิบ ข้อ สี่สิบแปด ถามว่าแบบใดเขียนได้ถูกต้องตามเงื่อนไข ข้อนี้แบบที่เขียนได้ถูกต้องตามเงื่อนไขก็คือข้อสามนะครับ ไปที่ข้อ สี่สิบเก้า เมื่อไรเขียนแบบหน้าแปลนครึ่งภาพแทนการเขียนแบบสมบูรณ์เต็มภาพดังรูปต่อไปนี้ ข้อนี้ตอบข้อสี่นะครับ จะเขียนหน้าแปลนครึ่งภาพเมื่อรูปร่างสมมาตร ตอบข้อสี่นะครับ ต่อไปข้อ ห้าสิบ การเขียนแบบหน้าแปลนอย่างง่ายที่สุดเขียนอย่างไร ข้อนี้คำตอบก็คือข้อสามนะครับ แสดงรูยึดไว้ภาพด้านหน้าโดยตรง การแสดงรูยึดไว้ภาพด้านหน้าโดยตรงก็คือ เขียนแล้วก็แสดงรูยึดไว้ลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้คือรูปหน้าแปลน ข้อนี้คำตอบก็คือข้อสามนะครับ ข้อ ห้าสิบเอ็ด เส้นลูกโซ่บางไม่ใช้แสดงเส้นอะไร ข้อนี้คำตอบก็คือข้อสามนะครับ เส้นตัดเลื่อนแนว อันนี้ไม่ใช้เส้นลูกโซ่บางนะครับ ต่อไปข้อ ห้าสิบสอง เส้นเต็มบางไม่ใช้แสดงเส้นอะไร ข้อนี้คำตอบก็คือข้อสี่นะครับ ชุบแข็งเพียงบางส่วนจะไม่ใช้เส้นเต็มบางนะครับ ข้อ ห้าสิบสาม เส้นทแยงมุมแสดงด้วยเส้นอะไร เส้นทแยงมุมจะแสดงด้วยเส้นเต็มบางนะครับ ตอบข้อสาม ข้อ ห้าสิบสี่ มาตราส่วนใดไม่อยู่ในมาตราส่วนย่อ จาก ไอ พี ที่ผ่านมานะครับ ผมได้สอนไปแล้ววิธีการดูมาตราส่วนนะครับ ก็คือตัวเลขของมาตราส่วนนะครับ ตัวเลขหน้าจะเป็นตัวย่อหรือขยายนะครับ ส่วนตัวหลังจะเป็นขนาดจริงนะครับ ถ้าเกิดตัวหน้ามากกว่าตัวหลัง อันนี้จะเป็นมาตราส่วนขยายนะครับ หน้ามากกว่าหลัง แต่ถ้าเกิดหน้าน้อยกว่าหลัง อันนี้จะเป็นย่อนะครับ อันนี้จะเป็นขยาย เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งถึงสี่นั้นเป็นมาตราส่วนย่อทั้งหมด อันนี้เขาหมายถึงว่าอันไหนไม่ใช่มาตรฐานนะครับ หนึ่งต่อสาม ไม่ใช่มาตรฐานของมาตราส่วนย่อนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อสอง ต่อไปข้อห้าสิบห้า เส้นเต็มบาง เส้นทแยงมุมในรูปสี่เหลี่ยมบน หมายถึงอะไร ข้อนี้คำตอบก็คือข้อสองนะครับ แสดงถึงพื้นราบ แสดงถึงพื้นราบนะครับ เส้นเต็มบางข้างบน เส้นทแยงมุมนี้ ตัวนี้นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ ต่อไปครับ ข้อห้าสิบหก ภาพคันโยกเส้นลูกโซ่คืออะไร ก็คือคันโยกเดียวสองตำแหน่งนะครับ ก็หมายถึงว่าคันโยกตัวนี้สามารถมูฟได้นะครับ ความหมายคือตัวนี้ ไปข้อห้าสิบเจ็ดครับ มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าเป็นมาตราส่วนแบบใด ก็อย่างที่ผมได้อธิบายนะครับ ถ้าเกิดตัวเลขตัวหน้ามากกว่าตัวเลขตัวหลัง อันนี้จะเป็นมาตราส่วนย่อ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือคำตอบข้อสองนะครับ มาตราส่วนย่อ ไปต่อครับ ข้อห้าสิบแปด มาตราส่วนห้าต่อหนึ่ง เป็นมาตราส่วนแบบใด ก็อันนี้ก็คือหน้ามากกว่าหลังนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นมาตราส่วนขยายนะครับ คำตอบคือข้อสามนะครับ ไปต่อข้อห้าสิบเก้า ข้อใดเป็นการเรียงลำดับไส้ดินสอจากอ่อนไปแข็งที่ใช้ในการเขียนแบบที่ถูกต้อง ถ้าท่านผู้ชมเคยจำฉาร์ตนี้นะครับ ที่ผมเคยแสดงใน อี พี แรกๆนะครับ อันนี้ก็คือการแสดงความเข้มของไส้ดินสอ ถ้าไส้ดินสอยิ่งเข้มก็ไส้ก็จะยิ่งอ่อนนะครับ ถ้าไส้ดินสอยิ่งแข็งก็จะยิ่งจาง ก็คือตัวที่เป็นไส้แข็งก็จะมีตัวลงท้ายที่เขียนว่า H นะครับ ยิ่ง H เยอะไส้ยิ่งแข็งยิ่งจาง ยิ่ง B สูง ไส้ยิ่งเข้ม ยิ่งอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อห้าสิบเก้า คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี่นะครับ อันนี้ก็คือการเรียงลำดับจากไส้อ่อนไปแข็ง ที่ใช้ในการเขียนแบบที่ถูกต้อง ก็คือ เอช บี สอง เอช สาม เอช แล้วก็ สี่ เอช ถ้า ถ้าจำฉาร์ตตัวนั้นได้ก็ ก็จะเข้าใจ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อสี่นะครับ ต่อไปข้อหกสิบ เส้นเต็มบางใช้เขียนเส้นใดต่อไปนี้สำหรับเส้นเต็มบางนะครับ ข้อนี้คำตอบก็คือข้อหนึ่งนะครับ เส้นแสดงลายตัด เส้นชี้ และก็เส้นบอกขนาด ตอบข้อหนึ่งนะครับ ส่วนเส้นอื่นที่เป็นเส้นขอบรูปที่บัง เส้นแสดงแนวตัดเส้นแล้ว เส้นลายไม้ อันนี้ไม่ใช่ เส้น ตัดแต่งเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นขอบเขตการชุบแข็งก็ไม่ใช่นะครับ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งครับผมสำหรับ อี พี ที่สี่ ขอจบไว้ที่ข้อ หกสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี ที่ห้า ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ